จัดดอกไม้อีกแล้ว <laughs> ก็จะพามาดูการจัดดอกไม้นะครับ แต่วันนี้เราจะพามาขึ้นผ้าเมนกันซะก่อนนะครับ มาดูกันว่าวัดพิกุลทองเราขึ้นผ้าเมนอย่างไร มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ <laughs> พอมาถึงสถานที่เมนประหนึ่งว่าไกลมาก ก็ลงผ้าแต่ละลังแต่ละลัง เราจะเก็บไว้เป็นเบอร์เป็นเบอร์นะครับ เพราะว่าผ้าแต่ละชิ้นนั้นนะครับ ก็คือราวของ เมนนั้นจะไม่เท่ากันนะครับ เราเลยทำเป็นเบอร์นี่มาดูการขึ้นผ้าเมนโดยไม่ใช่วิธีการผูก <laughs> พอเราใช้การสำเร็จนะครับ ใช้ผ้าสำเร็จนะครับ อันนี้ได้ต้นแบบมาจากร้านเหมยลี่นะครับ เราไปซื้อผ้าที่ร้านเหมยลี่ แล้วก็มาทำลาย ตามร้านแบบเหมยลี่นะครับ ก็ขอขอบคุณร้านเหมยลี่ด้วยนะครับ ที่เป็นต้นแบบผ้าให้นะครับ เรามาดูกันครับนี่ครับ คนเดียวก็สามารถขึ้นได้นะครับ เนนมาบอกว่านี่ค่าจ้างค่าขึ้นผ้าครับ <laughs> หัวเราะแล้วก็วิ่งหนีไป <laughs> ประหนึ่งว่าตลกหรือไง <laughs> ครับก็ช่วยกันนะครับ ก็เป็นงานไม่ยากครับ ถ้าเราทำผ้าสำเร็จไว้แล้วนะครับ เราก็จะขึ้นแป๊บเดียวนะครับ เพราะว่าวัดของเราเรียนด้วยนะครับ นี่ประหนึ่งว่าไกลมากก็ขับรถขนของนี่ครับเป็นไงครับเสร็จแล้วนะครับ รอขึ้นดอกไม้อีกครั้งหนึ่งอ่ะตอนพอตอนเช้านะครับสามเณรอีกหนึ่งหน้าที่นะครับ ไม่ใช่รดน้ำต้นไม้นะครับ <laughs> ก็คือตั้งลำโพง เรา จัดดอกไม้ตั้งลำโพงให้ฟรีทุกงานนะครับ ก็ต้องขออนุโมทนากับสามเณรด้วยนะครับ นี่ก็ศพมาถึงแล้วนะครับ เราก็เอาดอกไม้ขึ้นไปตั้ง
เรา
นะครับ ก็เป็นไงบ้างครับ ผลงานที่เสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุกับญาติโยมทุกคนทุกท่านเลยครับ
ก็ ฝั่งตรงไหนก็ได้ แต่ว่าเวลาฉันเพลนิมนต์ตอนนี้ก็เสร็จ จากเคลื่อนศพแล้วเราก็จะได้เตรียมฝั่งตรงนี้ ผู้ใหญ่สารพัดมาฝั่งนี้เลยครับ